มาจุ๊บหน่อย จุ๊บ จุ๊บ
จุ๊บหน่อย ดีๆจะไปขับรถป่ะ ดีๆอ่ะเร็วๆ อะไรยังไม่โดนเลยเร็วๆดิ มาเร็วๆจะไปไหมจะไปขับมอเตอร์ไซค์ไหมจุ๊บเร็วๆเลย ทำไมมันยากเย็นอะไรนะ ยังไม่โดน เร็วๆ ยังไม่โดนไอพี ยังไม่จุ๊บ อะไร เร็วๆดิจะไปเปล่าขับมอไซค์อ่ะ
ยังไม่โดนปากกันไปเช็ดแล้ว
จะไปยักษ์เปล่า ไปยักษ์หรือไปส้ม อ่ะจุ๊บจุ๊บไปโดนปากอีดีดีดี
<laughs> ทำใจไม่ได้แล้วลูก
งั้นก็ไม่ต้องไป ให้ไม่ต้องไป เดี๋ยวจุ๊บก่อนเร็วๆดิ จุ๊บก่อนจุ๊บไปไป จะไปเปล่าเลย ไม่ต้องไปแล้วรำคาญ รำคาญลีลาด้วยล่ะ